เจ้าปีใหม่ เป็นหนุ่มแล้วครับ เป็นหนุ่มแล้ว นี่เป็นแม่ของเขา แม่ก็เพิ่งได้น้องครับ นี่คือน้องเขา น้องเจ้าปีใหม่ กับแม่ตัวนี้ นี่โครงสร้างแม่เขา เลี้ยงไม่เคยอ้วน แต่ดูลูกเขา ดูตูด ดูตูดเขา ดูหน้าเขา หน้าเหมือนแม่ทุกตัวเลยครับ นู่นพี่เขา เจ้าปีใหม่คือพี่ตัวนี้ พี่เขาเป็นลูกหลอดครับ ผสมหลอด ของมาทาดอร์ แต่น้องเขาโคมตัวครับ ดูลูกโคมตัว อย่างรอ อันนี้โคมตัว ปีนี้กลับสัตว์ผมก็ว่าจะโคมตัวอีกรอบนึง ผสมเทียมไม่ค่อยติดแล้วครับ โคมตัวเอา โคมตัวก็ส่งลูกอยู่ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ครับ พามาดูลูกหลอด นี่ลูกหลอดครับ ต่างกันลิบลับโคมตัว เป็นลูกของบีบีเจ้าบิ๊กกัน เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ครับ มาดูอีกเจ้าหนึ่งอันนี้โคมตัว อันนี้ก็อายุได้10 กว่าวัน การพัฒนาสายพันธุ์นี้10 กว่าวันครับเป็นแม่วากิว เป็นแม่วากิวเลือดสูง แล้วก็ตัวนี้จะ โคมตัวเหมือนกันครับเป็นวัวบามัน พ่อของเขาเป็นวัวบามัน ผสมกับแม่วากิว วากิวก็ไม่ใช่เลือดร้อยครับเป็น ผ่าบามันมาเหมือนกันบามันวากิว แต่ดูแผ่นหลังเขาชอบแผ่นหลังเขามากเลยตัวนี้ แผ่นหลังใหญ่ แผ่นหลังเขาหนาครับ หนามากเลย แล้วก็เนื้อมาก่อนเขา เป็นวัวเจ้าเนื้อมากวากิว พี่เขาเป็น อะไรล่ะ บีฟมาสเตอร์แต่ผมปล่อยออกไปแล้วเป็นตัวผู้ตัวนั้นน่ะหนามากเลย บีฟมาสเตอร์พี่เขา แต่ปีนี้เอาบามันผสมลองดูโอ้โหออกมา ตรงกับใจเลยครับที่ได้ ตัวหนา คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ในการ พัฒนาสายพันธุ์วัวขอบคุณครับผม